Melon Sandbox สอนเอา achievement คร่าวๆ ขั้นแรกกด 3 ขีด กดคำว่า achievement จะได้ achievement อันแรกมาเลยอันนี้ อันที่สอง เอาคนมา แล้วก็เอาปืนไฟเผา ได้แล้ว อันที่สาม เอา staff ออกมาแล้วก็ตีคน แล้วก็จะได้ achievement อันที่สามเลย ต่อไปอันที่สี่ ให้กดเคลียร์ทุกอย่างซ้ายล่างกดซ้ำๆเลย ได้แล้ว อันที่ห้าให้กดออกเกมมาก่อน กดคำว่า File Manager เข้ามาก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงซ้ำๆเลย มันอาจจะนานหน่อยนะ ได้แล้ว อย่าลืมกด Subscribe ไม่งั้นหมาตัวนี้จะไปบุกบ้านคุณ